เปิดผลงานของเจ็ดพระเอกดาวรุ่งจากทางช่องเจ็ด ก็มาเริ่มกันที่พระเอกคนแรก โอ๊ตชาคริต ตอนนี้มีผลงานเรื่องใหม่ถึงสามเรื่องเลย เรื่องแรก สัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าภาคสาม เรื่องถัดมา เรื่องหงฟ้า เป็นละครเย็น และเรื่องถัดมากับการขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครหลังข่าวครั้งแรก ในละครเรื่องแคนสองแผ่นดิน ถัดมาที่พระเอกคนนี้ บิววรพล มีผลงานเรื่องเดียวอยู่ตอนนี้ ก็คือละครเรื่องสร้อยนาคี หลังจากนี้ถ้ามีมาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน มาต่อกันที่พระเอกคนนี้ ภูมิ เกียรติภูมิ เรื่องแรกก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าภาคสามนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นละครเย็น ชื่อเรื่องว่าสาวสองวิญญาณ มาต่อกันที่ฟิล์มกัญญกิจ มีผลงานตอนนี้ก็คือละครเรื่องป้อมปางบัน หลังจากนี้คงมีละครเรื่องใหม่มาเพิ่มแน่นอน แต่ต้องรอทางช่องออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบกันก่อน มาต่อกันที่ฤทธิ์วิชยพงษ์เรื่องแรกจบไป พยัคฆ์ยี่เก ก็ต่อด้วยละครเรื่องนี้ แคนสองแผ่นดิน บู๊ต่อยาวๆเลย มาต่อกันที่แทน แทนตะวัน หลังจากปังในสามีชั่วคืน ก็ต่อด้วยละครเรื่อง ฮักหลาย My Lady เป็นพระรอง มาปิดท้ายกันที่บิวณัฐพล เสาห้าจบลง ก็ต่อด้วยบทบาทที่ขึ้นแท่นเป็นพระเอก ในละครเย็น เรื่องคุ้งเสน่หา ซึ่งคลิปนี้ก็คือการมาเปิดผลงานละครเรื่องใหม่ ของพระเอกดาวรุ่งจากทางช่องเจ็ดทั้งหมดเจ็ดคน ต้องขอบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าหลังจากนี้เราจะเปิดผลงานของพระเอกช่องเจ็ดทุกคนแน่นอน แต่จะแบ่งเป็นหลายๆ อี พี นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ต้องมีไตรจักรพรรดิด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่มีผลงานก็เลยยังไม่ได้มารวบรวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเขามีผลงานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย